สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแห่งม่วนชื่นและก็ทีมงานมาแห่งครับผมวันนี้วันที่สิบห้าพี่น้องเนาะ เมษายนครับผมเนาะวันที่สิบหกก็จะได้เฮกันแล้วเนาะมื้อนี้แอดมินมาตามให้ครับผมเนาะโค้งสุดท้ายของพ่อสัปเหร่อศูนย์เนาะเป็นนั่งไรงวดนี้สามตัวจะแตกบ่พี่น้องเนาะได้ยินข่าวว่าเลขเปลี่ยนพี่น้อง เปลี่ยนโค้งสุดท้ายจะเป็นตัวไหนแอดมินอยู่บ่ได้ตามมาด่วนเลยพี่น้องแดนร้อยสองร้อยกิโลอ่า เนาะสงกรานต์พอดีเนาะเลยมาตามให้บ่อยากให้พี่น้องพลาดรอติดตามไปพร้อมกันครับผม
ทางโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซีครับผม
อืม ท้ายสุดสุดท้าย
อืมท้ายสุดแล้วเมื่อนี้
อ่าพฤติ
บ่มี
พฤติท้ายสุดแล้วเนาะพอเนาะ
เดี๋ยวมันก็เบิดแม่นจ้ะ
อืม
ฮะ
ที่ผ่าเลยเด้
อ่า
มันสิออกแล้วเด้เต้
เออมืออื่นก็แม่นแล้วอ้าวว่าจังไดก็ว่าจังไดซั่นตัว
ว้าย อ่าเป็นอะไรมันเป็นกันเต้เต้
เนี่ย
อืม
มีอย่างใดปู
ก็บ่มีหยังดอกมีตัวเก่าหั่นละ
อัน
ฮะ
เอา
เอา
ปูเพิ่นมาหาบ่พอมื้อคืนนี่
มาคือเก่ามันละใกล้มือแห้งเขียว
โอ้มื้อคืน โอ้แฮงมาย่ำติ
แต่ว่ามัน เพิ่นมานับให้เบิ่งได้มื้อคืน
นับอีหยังเลยพอ
มานับเบิ่ง สินับมือให้เบิ่งว่าหั่น
เออ
นับมือด้วยว่าหั่น
นับนิ้วมือ
เออ นับนิ้วมือ
เอานับไปยัง
อืม
เพิ่นนับ เพิ่นนับว่านั่น สามที บ่เอาหนึ่งเนี่ยเอาขึ้นสามทีก่อนนี่
โอ้
สามที สามทีเท่านั้น
เฮ้อ
นับนิ้วมือ
เออบ่ขึ้นหนึ่งสองสามนี่
เออ
สามทีเอาแต่สามกับสี่สองตัว
เอาแต่สามกับสี่
เออ มันสิเป็นยังไงฮั่น
ไม่มันนี่เป็นยังไงมันก็เป็นสามสี่นะวะนับ
จัก
ว่า
สามสี่
เดียว ผมก็บ่ฮู้จักนำแล้วเนาะว่าสินับนิ้วมือเอานับมึงด้วยซั่น
เออ เออ
สามสี่สามสี่เอ้าหนึ่งก็ใช้เบิดไว้หนึ่งกับสองเนาะบ่มีว่าบ่มีว่ามีแต่สามสี่
เออ
โอ
ว่าซั่น้
หนึ่งกับสองมั้ย
อืมบ่มีเลย
โอ
เอาที่นับคำขั้นตอนเต้
้
เออนั่นเรียกแปลกอยู่นับเป็นหยังที่นับจังซั่นซั่นนี่
เออ
อ้าว
โอ้บังวะเนาะบาดนี้เนาะปูโพดเนาะ
ผมก็ว่าจังซั่นแบบเดียว
เออ
ผมย่านอยู่
เออ
อืม
เพราะว่าวันที่สิบสองสิลงไตอ่ะ
เออ
อ่า
มานับจากไหนเขามานับสามสี่บาทนี่
มันเป็นอะไรเนาะ
นั่นล่ะมันเป็นหยังคือมานับจังซั่นซั่นนี่เป็นหยังบ่บอกโผดโผดมาเออตัวนั้นละเด้อว่าซั่น
เออ
โอ้โผดโผดเลยเต้
เออแต่ว่าสามตัวนี่ยังคือเก่านั่นล่ะ
โอ้
ตัวไหนเนี่ยพ่อตัวไหน
หกเก้าสี่น่ะ
ฮะ
หกเก้าสี่น่ะ
เอามาจากไหน
หก หกเก้าสี่
เอ้า
อืม
เออก็บ่ก็เพิ่นก็ไปเบิ่งกองสลากกัน
โอ้
โอ้ตัวไปเบิ้งกองชนะกันนะ
เออตัวใส่กองสลากนี่หกเก้าสี่
โอ้วันนี้มาย่ำหกเก้าสี่
เออหกเก้าสี่ ย้ำคือเก่า
ไปเบิ้งกองชนะมาได้เก้าหกสี่บ่หกเก้าสี่ท่านได้เบิ้ง
โอ้ยก็หกเก้าสี่น่ะเนาะ
ดิ
หกเก้าสี่อ่าที่ว่าลูกปิงปองแดงๆสามลูกเลย
เออ เออ
นั่นล่ะ
อืม
เห็นเลขเล็กเห็นลูกแรกก็เลขหกก้อนน่ะ
เออเออโอ้แมนแมน
อ่า
เลขสองมาก็เห็นเลขลูกสองก็เลขเก้าเลขตัวสามมาเลขสี่
แมนแมน
อ่า
เออ
โอ้ไปกองสลากเมื่อนั้น
น่ะ
อืม
อ่าลงไปใต้แม่นบ่พอ
เมื่อเมื่อโลกปัจจัยขึ้นมาล่วงใช้กองสลากรุ่น
เออ
โอ้มาย่ำหกเก้าสี่เนี่ย
เออมาย่ำหกเก้าสี่
อันตัวหนึ่งสองนี่หายเลยบ่เว้าเลยบาดนี้เป็นสามสี่เลย
เยอะ เยอะ ก็บ่แน่นอนละชุมนี้ก็หลาย
เออ
อ่า
แต่ว่าที่บังตัวเลยไว้
โอ้
เออ
สรุปแล้วลงไปใต้นี่ เขาเจ้าให้มาคือเจ็ดสิบสี่งวด
เออ
เออ
อ่าเลขใต้พี่น้องเลขภาคใต้
ครับ
อ่าปูเพนลงไปแล้วก่อนที่ขึ้นมาภาคอีสานเฮา
เออ
แวะภาคกลางก่อน
เออ เพิ่นย้ำก่อนว่า ไปไต่เด้อครับเด้อ
อ่า
เอาเลขล่างเราเอาไว้ไง
อ่ากลับมามาแวะกองสลากมันบ่พอ
เออ
กองสลากมาแว่กอง
เห็นลูกปิงปองสามตัว
สามตัว
แดงจึงครึ่ง
แดงจริงกึ่ง ตัวที่หนึ่งคือหก
อ่า
ตัวที่สองคือเก้า
เออ
ตัวตัว
โอ้
ตัวที่สามนี่คือสี่
งู
โอ้
ว้าว
เอามือนี่มือนี่ลงสีให้
มา
อืมว่าเป็นลงสีเขานะครับ
<laughs> โอ้คือ
โอ้ย เออ
ตัวนี้เท่านั้นที่ว่าอยู่กองสลากเนี่ยเห็นจังซี่
เท่านั้นมีมีเห็นเท่านั้น
อืม
เห็นเท่านั้นแหละเห็นสามตัวโผดๆเท่านั้นแหละ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นมาย้ำก็ว่าสามตัวนี้เป็นแห้ง
เฮ้
สามตัวนี้แห้งกว่าหมู่
โอ้แห้งเลย
เออ
โอ้ อ้าวพี่น้องนี่คือโค้งสุดท้ายเลยเด้อ
อืม
อ่า
เอาตัวว่ามือว่านมือก้อนเนี่ย
เฮ้ยเลย
หกหาซีนเด้หัน
เออ
ตัวมือนั้นเด้หกหาซีนเด้
เออหัวหาซีก็มีอยู่อยู่หันน่ะ
เออ
อ่า มันซับไปซับมาดีเนาะ
เออซับไปซับมาได้เลขกัน
เออมันมันเรียกตัวเดียวกันหมด
อ่า
แต่ว่ามันซับเอาเอง
เออซับไปซับมาซับไปซับมา
มันก็อยู่กับหกขาสองหกขาสี่นี่เด
เออนี่แหละเรียกมันอยู่นี่แหละ
เอ้ อเออ อืม
เออเลขที่เพิ่นฝัน
เก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกัน
เออ
เลขเพิ่นฝัน
เออเลขเลขฝันฝัน
หกขาสองครับอ่า
เออ
หกหาสองเลขฝัน
อ่าครับสี่ห้า
ครับอัน เออหาซี
อืม
เลขหาซีนี่ฝันฝัน
แต่ตองม้วนพูดหลอกนั่น
อ่า
อืม
อืมแต่ว่า
แต่ว่าโผดโผดโผดนี่คือหกเก้าสี่
หกเก้าสี่
อืม
ตามไว้ทุกตัวได้พี่น้องเด้อ
เออ
แต่มันมาแห้งก็แม่นหกเก้าสี่
โอ้มาแห้งเลย
เออ
อืม เพิ่นว่าเสี่ยวตัวนี้แหละย่างก้อนหมูน่ะ
โอ้
แต่บาทนี้ผมว่านับเมื่อคืนนี่นับนิ้วเห็นเบิ่งกันสามสี่ตัวเดียว
สามสี่ตัวเดียว
โอ้ยเขียนใส่ใส่ระบาด
มานับจังไดพอมานับจังไดเฮ็ดให้เบิ่งรูปเป็นจังไดเพิ่นมา
เออมานับ
ฮะ
นับยกขึ้นมาสิล่ะ
เออ
ฮะ
เนี่ย เนี่ย
เออ
สาม เนี่ยสามแล้วมันบ่ล่ะ
เออ
เออยกจังซั่น
เออเอาขึ้นมาสี่นั่น
โอ้
จะเพิ่นเฮ็ดไว้จังซี่
เออ
สามเบ่ซั่น
เออ
สี่เบ่ซั่น
โอ้ยังไงน่ะ
ดีดีฉันโยออกไปมันก็ชี้แล้วมันบ่ล่ะ
เออ
โอ้ดีดนิ้วเดียวออก
เออเนี่ยมันมันมาว่าเพิ่นเพิ่นนับเนี่ยเลยสามแม่นบ่
เพิ่ม
เออ
อ่า
บัดนี้สามไปไสว่า คือนับสามบ่สี่จังซี่
โอ
ลงมาเป็นสี่บ่
้ เออเออ
เพิ่นนับเพิ่นดีดออกมาเป็นสี่เลยนี่เพิ่นจับไว้จังซี่
ไม่แต่เลขพี่น้องเนาะ
เออเลขพี่น้อง
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดจังซี่สามบ่ซั่น
เลขสาม เออ เออ
ดีลงก็ไปสี่
โอ้ประเด็นอะไรอ่ะ
เออเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดสองเที่ย
อื
อืม
ม เฮ็ดให้เบิ่งสองเที่ย
เออจังว่าจังว่าผมก็งงพ่อผมเดียวนี่
เออ เขียนได้ใส่เนาะพี่น้องไอ้สามสี่นี่
เออมันคือสีหลายเสียจังนี้
เออ แต่ว่ามันก็เลขมันก็มีเพิ่มเติมมีสามสี่นี่แหละ
เออ
อืม
อืมแต่ว่าก็มียังมีสี่คือเก่า
เออยังมีสี่อย่างคือเก่าอยู่
มีสี่มีห้ามีสามมีสอง
เออ
มาเพิ่มสามตัวเดียวนะ
เออ เขียนใส่มุมไหนเนาะอีพอเอ้ยข่อยบัดนี่จะเปลี่ยนครับ
นั่นล่ะมันเฮ็ดจังได หึสิว่าจังได
วันที่สิบสองสีลงใต้
เออ
อ่าลงไปแล้วไปได้เจ็ดสี่ขึ้นมา
เจ็ดสี่ขึ้นมา
เออ บัดนี้ มือเคลื่อนนี่มานับนิ้วให้เบิ่งสามสี่
เออ
อ่ะ ตั้งมานับซื่อๆดิบ่พออยู่นี่เฮ็ดจังได
เจ้า จังมานับเสียเลยเดี๋ยวเรียกว่าตัวเขามาปั๊บกันสิมานั่งเว้ากันล้วนเสียบ่เอ้ยสินับนิ้วให้เบิ่งเด้อว่าซั่นอีบาด
เออ
เออเอ้าที่วางซั่นวะ
อ่านับเบิ่งเด้อว่า สามว่าซั่นหั่นเนี่ย
เออ
เนี่ยยกมือขึ้นจังซี่
เอาเขียนไว้เทิงๆพี่เด้อครับผม
เออ
เขียน
ยกสามขึ้น
เออ
อ่า
ยกจังสี่ขึ้น
อ่า
เออ
ดีดลงมาสี่ว่าซั่นหั่นนี่ดีดิ้วเดียวนี่ออกมาเป็นสี่โลด
เออ
โอ้ตัวต่ออยู่เลย
เออ
เออเฮ็ดเจ้าจ้อน
เอา
แต่ว่าจังไดคือเปลี่ยนจังซั่นซั่นดิ
อืม
อื
เขียนให้เบิ่งอยู่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
เบิ่งไว้เบิ่งเอาซะก่อน
อ่า
สามสี่ห้าสี่ อ่าหกสองก็ออกมาจากตัวนี้
อื
มาจากกันหกห้าหกห้าสองอันเก้าหกสองนี่เขียนผิดซื้อดอก
ม อืม
เพราะไว้เขียนผิดเก้าหกสองเขียนนั่นที่จริงเลขมันกับบ่หลายดอกคือเขียนเจ้าของเขียนผิดก็เลยมีเลขหลาย เอาตัววงกลมไว้นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับเนาะ ตัวพ่อศูนย์บนว่านี่แหละ ตัว
เบิ่งเด้อติ
เออ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสินับนิ้วให้เบิ่ง สามสี่สามสี่ว่าซั่น
อ่า เพิ่นหาสองตัวซื่อๆดอกเด่น
เนาะ
อืมแต่
เดี๋ยวนี้เพิ่นสิย่ำสองตัวนี่บ่จังไดวันนี้ล่ะ
อืม แต่ว่าสามตัวเพิ่นว่าอยู่แล้ว
อืม
ว่ากองสลากนี่กองสลากนี่
เพิ่นสิหาสองตัวมาเบียดตัวนี้เอา
จักสิบังตัวใดแน่ล่ะพ่อ
เออนั่นน่ะมันหลายตัวน่ะ
อืม
ผมก็คิดงงอยู่นี่เดี๋ยวนี้
อืม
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 จักเพิ่นสิบังตัวใดแน่แล้วบัดนี้
อื
อันบางที่หึสิออกตัวต่องวดก็บอกบ่ซื้อนี่
ม อ่าเลขฝันเพิ่นน่ะติ
เลขฝันเพิ่นนั่น
หก
เออ
สี่ห้าห้าสี่น่ะ
หกห้า อ่า
เลขล้าน
เออเลขสองตัวนี่
สองตัวน่ะ
ห้าสี่สี่ห้านี่
นั่นแหละ
อืม
ต่องวดผู้นี้หั่นน่ะ
เออแม่น
อ่าต่องวดอย่าลืมดิติ
หกห้าสองกับห้าสี่เนี่ย
เออ
อืม
อันนี้เลขระวังต่องวด
แต่ต้องงวดเนื้อหั่นน่ะต้องงวดมาด้วยดิหั่น
อืม
มีที่ทีมต้องงวดบ้าชุดนี้ใหญ่ๆซะ
เออ
อ่า
ออกบ่ออกต้องงวดซะซั่นบ่
อ่า
คือลุงก้อนน่ะ
เออเพิ่น บังหน้าบังหลังอยู่คืองวดก่อนนี่เนาะ
มันบังเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นเลขบังอยู่
เออ
อ
เออ
ที่เดียว
ืม
งงน้ำอยู่ผมก็เลย
เออเอาไม่ เอาไว้เบิดนี่ก็หลายเติบด้วยนี่
หลายละเนาะ
ก็
เออ
เลือกเอาเลือกเอา
เออเลือกเอา
เนาะ
เออแล้วจะสิเรียกเขา
อ่า
เอาตัวตัววงไว้ให้นี่ก็ได้
เออ
ถ้าบ่สั่นก็เอาตัวที่ว่าเพิ่นบอกตั้งงวดแรกคือหกห้าสองกับห้าสี่
อื ม
เออ
เดี๋ยวตัวไหนก็เอาพอได้ว่า
เออ
อืม
เดี๋ยวผมก็ว่าตามเพื่อนบอกบอกให้ผมเว้านั่นล่ะ
เพิ่นบอกจังสี่ติพอ
เออ
ครับ ผมก็เว่าตามเพื่อนผ้าเผาเว้ามาล่ะเพื่อนว่าจังไดก็ไปน้ำเพื่อนหมด
เออ เอออันอันหกหาสี่นี่มันก็มีอยู่แล้วหกสี่หาสี่นี่มันก็มีอยู่แล้วสองตัวนี่เนาะ
นั่นล่ะ
อื
เออ
ม
มันก็มีอยู่แล้วแต่ว่า นี่ละซุ่มเน้นๆนี่ละซุ่มพวกกันเจ็ดสีไว้นี่ละเอา
อืม
ที่วางเลย เมื่อคืนนี่มานับนิ้วเห็นบางคักๆพอดีพอ
โอ้ยมานับนั่งนับขักสิหีดดีสินับดีให้เบิ่งเด้อว่าให้
เออ
สามว่าซั่นหั่น
อ่ะ
เออ
เอ้าหนึ่งไปไสว่าหั่นมันบ่มีว่ะ
โอ้หนึ่งบ่มี
มันบ่มี
เออ หนึ่งบ่มี
หนึ่งกับสองบ่มี
บ่มีมีแต่สามกับสี่ว่ะ
อ้าวแสดงว่าหนึ่งกับสองนี่บ่แม่นเด้อครับพี่ครับ
อ่า
กันว่าบ่มีนะเนาะ
ผมคือบ่คือเงินแต่นี่
เออ
นี่สิลอยออกต้องพูด
อืม อื
เออ
ม
เอา หนึ่งกับสองบ่มีมีสามกับสี่สามสี่ห้าหกเออ
อืม โอ้
โอ้ยออกหาสองจักะ
<laughs> โอ
เออห้าส้องเขาก็มีอยู่นี่หกห้าสองนี่ออก
อ่า
นั่นล่ะมันมีอยู่แต่ว่ามัน
มาล้วน เออ
อ่า
บ่มีว่าหามันลอยออกผมคือแต่นี่เลย
เออ
อ่า
เออ
อื
ขึ้นไปท่านแล้ววะที่
ม
คือแต่นี่ผมคือไปแต่นี่เลย
อืม
อ่า โอ
คือบัง้บังนั้นบังตัวไหนแค่อย่างนี้เลย
เออ
อืม
มันมีตัวบังอยู่เดี๋ยวนี้
มีตัวบังเดินวะ
มี
อืม
ตัวนึงจนได้แล้ว
เออ
อื
มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งวะที่
ม
ครับ
อืม
ผมคิดในใจผมว่า
เออของไม้แห้งบ่ไหลเว้ย
อ่า อืม
ของไม้แห้งให้
เอาบ่
พ่อศูนย์จับ
เอาครับ
อืม
น้อยกันแน่
เออ
เอากะ
อืม
พิจารณาเอาพี่น้องเนาะ
อืม
อ่ายกขึ้นดีกว่าเออ อ่า ก็สรุปก็สิละประมาณนี้ละพี่น้อง
ครับ
อ่าก็ประมาณนี้
มันก็ไว้เขียนลายหดเต็มหน้ากระดาษ
ก็ ทุกทุกทุกช็อตเนาะ
อืม
อ่า
เอา แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกแค่หนึ่ง
เออตั้งสรุปให้เพิ่น
หกห้าสองหกเก้าสี่เลขกองสลากหกห้าสองเป็นเลขฝัน
อ่า
เลขฝันนี่ได้หกห้าสองกับสี่ห้าครับ ส่วนหกเก้าสี่นี่ได้มาจากกองสลาก
อ่า
ลงวันที่สิบสองลงไปใต้
อ่า
ไปถามมาพูดว่าเลขออกแล้วเจ็ดสิบสี่งวด
อื
นะครับเนาะ
ม
แล้วก็เมื่อนี้มานับนิ้วให้เบิ่งอีก
อ่า
สามสี่เอ้า ตัวมือขึ้นนี่บ่มีที ว่าเขียน
ตัวอะไรมันขึ้น
เออหกห้าสี่
บ่
โอ้
เอากันนี่ละหก
เออเออมันเกิดอยู่หันนะ
หกห้าสองหก
เออหกห้าสี่
อ่า
เออ อืมนะ
อ่า
อืม
เอาสำหรับพี่น้องเนาะ
เออ
โอ้ ตอนหนึ่งกับสองบ่มีว่าตีนับขามขันเลย
เออนับขังขันหนึ่งกับสองบ่มีมันบ่มีว่าซั่นว่า
โอ้พี่น้อง
อืม
เอาแคปหน้าจอครับผมสำหรับพ่อสัปเหร่อศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดอีนี้พี่น้องเนาะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม อ่าขอให้เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับผม
อันนี้เก็บทุกเม็ดเอาเอาเก็บ
อ่า